วิเคราะห์ศักยภาพการแข่งขันของอุตสาหกรรมไทยในอาเซียน ติดตามตลาดทุนไทยหลายกลุ่มยังน่าสนใจแม้ยังมีทิศทางผันผวน แนะแนวทางการส่งเสริมภาพลักษณ์ให้ประเทศไทยภายหลังวิกฤตการเมืองททท.กระตุ้นท่องเที่ยวไทยในงานวันธรรมดาที่ไม่ธรรมดา คาดเงินสะพัดราว 200 ล้านบาท
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเราพบกันเช่นเคยนะคะในรายการเจาะข่าวเล่าความกับดิฉันอวัสดาปกมนตรีค่ะทุกวันอาทิตย์เวลา 14 นาฬิกาโดยประมาณนะคะเราพบกันที่นี่แห่งนี้ TNN 24 และสถานีวิทยุ FM 103 MHz ค่ะช่วงสัปดาห์นี้นะคะขออนุญาตโฟกัสไปที่พี่น้องอาเซียนของเราค่ะเพราะว่าดูเหมือนกับจะมีนักวิเคราะห์หลายคนนะคะพูดพ้องกันว่าเริ่มจะฉกฉวยประโยชน์จากสถานการณ์เหตุการณ์ความไม่สงบในช่วงเดือนที่ผ่านมาของบ้านเราไปทำให้ตัวเองนั้นเกิดแต้มต่อเกิดประโยชน์ต่างๆมากมาย อาทินะคะเวียดนามก็เริ่มที่จะประโคมข่าวเหตุการณ์ความไม่สงบทางการเมืองของเราออกไปสู่ทั่วโลกกระพือข่าวเพื่ออะไรเพื่อหวังว่าจะมีการไปลงทุนในบ้านเขามากยิ่งขึ้นแต่ว่าหลายคนก็บอกว่ามองดูตัวเขาสิไม่ใช่ว่าบ้านเมืองเขาจะสงบปราศจากการประท้วงซะทีเดียวนะคะในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมามีการประท้วงถึง 330 ครั้งเช่นเดียวกันและถ้าหากว่าไปดูในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆหรือว่าแรงจูงใจต่างๆมาตรการของรัฐต่างๆที่จะช่วยเอื้อกับประเทศที่จะเข้าไปลงทุนแล้วถือว่ายังห่างชั้นจากประเทศไทยมากนักส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของสินค้าอุตสาหกรรมซึ่งเราก็ต้องแข่งขันกับพี่น้องอาเซียนอีกเหมือนกันนะคะในการที่จะส่งออกสินค้าอุตสาหกรรมให้ได้ส่วนแบ่งตลาดมากที่สุดปัจจุบันนี้ทราบกันดีว่ามาเลเซียเป็นประเทศที่ได้รับส่วนแบ่งตลาดจากตลาดอาเซียนด้วยกันนะคะสูงสุดก็คือ 31% รองลงมาก็คือสิงคโปร์อยู่ที่ 27.1% และสำหรับประเทศไทยอยู่ในลำดับที่ 3 คือ 14.6% ค่ะแต่ว่าในช่วงเวลานี้ก็มีแนวโน้มว่าอินโดนีเซียอาจจะเบียดเมืองไทยขึ้นมาอีกนะคะเพราะว่า มีความพร้อมในหลายๆเรื่องขึ้นมาก็ต้องพยายามกันหนักหน่อยเพราะว่าถ้าหากว่าเราไปดูมาเลเซียเขามีความพร้อมทุกอย่างทั้งเรื่องฐานการผลิตและก็เรื่องเทคโนโลยีนะคะส่วนสิงคโปร์ถึงแม้ว่าจะผลิตอะไรเองไม่ได้มากนักแต่ว่าก็มีความพร้อมในเรื่องของการให้บริการแล้วก็ความพร้อมในเรื่องการอำนวยความสะดวกต่างๆประเทศไทยมีหลายคนพูดว่าถ้าจะให้ดีต้องพยายามเบียดให้ได้มาในลำดับที่2ค่ะต้องมาเป็นเบอร์2ของตลาดอาเซียนนะคะในด้านของส่วนแบ่งตลาดสินค้าอุตสาหกรรมนั่นหมายถึงว่าบางคนบอกว่าประเทศไทยต้องโฟกัสไปที่สินค้าดาวเด่นของเราให้ได้ค่ะที่จะได้มูลค่าการส่งออกในตลาดเป็นสัดส่วนที่สูงเพิ่มมากขึ้นวันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นต่างๆเหล่านี้แหละค่ะเรื่องศักยภาพความการแข่งขันของเมืองไทยนะคะกับประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนในภูมิภาคเดียวกัน คือยังไงก็ตามปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกคนต้องแข่งทั้งกับตัวเอง แล้วก็แข่งทั้งกับคู่แข่งทางการค้า เพราะฉะนั้นเราไปดูจุดดีจุดเด่นนะคะ จุดด้อยของแต่ละคนว่าเราจะเอามาปรับกลยุทธ์พัฒนาตัวเราเองได้อย่างไรค่ะ
ตอนนี้ประเทศไทยเราเองก็ สูญเสียความสามารถในการแข่งขันไปพอสมควร ซึ่งเราคงต้องเร่งสร้างกลับคืนมานะครับ ตอนนี้ถ้าดูไปแล้วเนี่ยตัวเลขเกี่ยวกับการส่งออก นะครับของประเทศไทยเราแม้จะดีขึ้นในตัวเลขทั่วโลกนะครับ แต่เราก็รู้สึกว่าการส่งออกไปในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยเรามีตัวเลขที่เริ่มตามหลังผู้อื่นนะครับ อย่างกรณีของอาเซียนเองนะครับ เรามีการค้าส่งออกประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับที่เป็นการค้าในภูมิภาคอาเซียนเอง เปรียบเทียบกับทั้งโลกแล้วเรามีประมาณ 20% นะครับแต่อย่างไรก็ตามในส่วนของอาเซียนเองเนี่ยถ้าดูจากทุกประเทศด้วยกันเนี่ยประเทศมาเลเซียเนี่ยเป็นประเทศที่มีส่วนแบ่งตลาดมากที่สุด ก็หมายความว่าอาเซียนเนี่ยในมาเลเซียเป็นผู้ที่มีการค้าขายมาเลเซียเนี่ยมีการค้าขายกับทุกประเทศในอาเซียนเนี่ยมากที่สุดถึง Market Share เนี่ยก็รวมประมาณ 27% ทีเดียวนะครับ ส่วนประเทศอื่นอย่างอันดับที่2เนี่ยสิงคโปร์ก็ใกล้เคียงนะครับไล่หลังมาตัวของเราเนี่ย 14.6% นะครับกำลังจะโดนอินโดนีเซียเนี่ยซึ่งประมาณ 14.4% เนี่ยแซงทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นสาเหตุหลักก็เพราะว่าอะไรที่ทำให้การค้าในภูมิภาคอาเซียน ซึ่งเป็นการค้าสัดส่วนที่สำคัญของเราทีเดียว แต่มีส่วนแบ่งในตลาดของอาเซียนด้วยกันเองเนี่ยแพ้มาเลเซียสิงคโปร์และกำลังจะถูกอินโดนีเซียแซงเป็นต้นนะครับ ก็มาดูเจาะลึกในอุตสาหกรรมต่างๆ หลายอุตสาหกรรมเนี่ยเราเคยเป็นดาวเด่น แต่เราก็เริ่มถดถอยลงมาเรื่อยๆนะครับที่ยังพอคงความเป็นโดดเด่นได้ก็คงมี เช่น อุตสาหกรรมเกี่ยวด้านยางพาราเนี่ยนะครับเรายังเป็นผู้คุมตลาดและก็มีปริมาณการค้ามากที่สุดในอาเซียนด้วยกันนะครับประมาณ 40% Market Share แต่ในอุตสาหกรรมอื่นๆนะครับก็เราก็ถดถอยไปพอสมควร อุตสาหกรรมที่ยังพอมีการเจริญเติบโตอยู่บ้าง Market Share เรายังคงดีอยู่ก็มีอุตสาหกรรม เช่น พวก อุตสาหกรรมต่างๆ เช่น เครื่องยนต์ ชิ้นส่วนประกอบยานยนต์นะครับอิเล็กทรอนิกส์พวกนี้ยังพอไปได้นะครับ แต่ว่าก็สูญเสียไปมากทีเดียว โดยเฉพาะจริงๆอุตสาหกรรมที่เราค่อนข้างยังมีความผันผวนมาก บางปีขึ้นบางปีลง อย่างพวกเคมีภัณฑ์พลาสติกนะครับ เครื่องเรือนเฟอร์นิเจอร์เหล่านี้นะครับเราเคยโดดเด่น แต่ว่าเราก็เริ่มถดถอยลงไปมากทีเดียว เราจะแก้ไขอย่างไรในการที่จะทำให้เกิดความสามารถในการแข่งขันได้มากขึ้น เรียก Market Share หรือว่าแข่งขันให้ได้มีสัดส่วนตลาดมากขึ้นในอาเซียนด้วยกันนะครับ อย่างน้อยก็ต้องไม่ให้อินโดนีเซียมาแซงหน้า ซึ่งอินโดนีเซียนี่มีความโดดเด่นขึ้นระยะหลังมาก จากความพร้อมทางเศรษฐกิจเสถียรภาพทางการเมืองเป็นต้นนะครับ ของเรานี่ก็ขอ ถ้าเป็นไปได้ถ้าแซงสิงคโปร์ได้ก็จะเป็นการดี สิ่งที่เราควรจะทำนะครับข้อแรกก็คือว่า เราควรจะพยายามดูแลเสถียรภาพทางการเมืองให้มีความ มั่นคงนะครับ อันที่2ก็คือปรับโครงสร้างอุตสาหกรรมให้เรามีความสามารถในการแข่งขันให้ได้ขึ้น ปรับปรุงเรื่องผลิตภัณฑ์และบริการและคุณภาพสินค้า อันที่3แบบปรับปรุงยกระดับความสามารถของแรงงานเรานะครับ อันที่4ที่สำคัญมากก็คือพยายามอย่างยิ่งที่จะทำให้เราใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการผลิตให้ดีขึ้น สุดท้ายจะทำได้นะครับ ใช้ประโยชน์จากข้อตกลง FTA ที่มีอยู่ในอาเซียนให้มากที่สุดและกับภูมิภาคอื่นๆด้วยก็เป็นการดีครับ
ค่ะ
กรอบของดัชนีเนี่ยนะในสัปดาห์นี้เนี่ยน่าจะอยู่ตรงแถวบริเวณตั้ง750 จุด
ค่ะ
จนถึง 800 จุด ก็บอกอ่อนตัวลงมายังน่าเล่น เล่นลักษณะของการเก็งกำไร
ด้วยประสบการณ์กว่า 80 ปีในการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าพรีเมียมระดับโลก Fisher & Paykel ตู้เย็นอันดับหนึ่งในออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ เทคโนโลยีอัจฉริยะ Active Smart ปรับความเย็นและอุณหภูมิในแต่ละส่วนได้คงที่สม่ำเสมอพร้อมระบบกันน้ำแข็งเกาะใช้ Fisher & Paykel เสมือนพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น
พลังแห่งความทุ่มเท สาดส่องประกายสดใส พลังแห่งความมุ่งมั่น งอกงามให้ได้เก็บเกี่ยว พลังแห่งการรอคอย ท้าทายให้เสาะแสวงหา พลังแห่งความเชื่อมั่น เป็นจุดเริ่มต้นของก้าวที่ยิ่งใหญ่ สำรวจและผลิตปิโตรเลียมเพื่อคนไทย ความภาคภูมิใจของปตท.สผ.
วิเคราะห์ข่าวร้อน ทันโลกเศรษฐกิจ เจาะลึกข่าวท่องเที่ยวกับ Travel News Network ที่นี่ที่เดียวเจาะข่าวเล่าความกับอวัสดาปกมนตรี ทุกวันอาทิตย์เวลา 14 นาฬิกาทาง TNN 24